วิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโออธิบายวิธีการรายงานข้อมูลฐานข้อมูลผู้ขอขึ้นทะเบียนเครือข่ายผู้ติดตามภายหลังปล่อยนะคะการรายงานผู้ขอขึ้นทะเบียนเครือข่ายผู้ติดตามภายหลังปล่อยจะดำเนินการตอนไหนนะคะก็หลังจากที่ท่านได้จัดการอบรมไปแล้วเรียบร้อยนะคะท่านถึงจะลงข้อมูลฐานข้อมูลผู้ขอขึ้นทะเบียนเครือข่ายผู้ติดตามภายหลังปล่อย ทีนี้ก่อนที่ท่านจะรายงานนะคะเราก็เลยมีการให้ท่านทําความเข้าใจวิธีการรายงานข้อมูลอย่างถูกต้องนะคะโดยการรายงานข้อมูลของทางเราเนี่ยก็จะให้ท่านนะคะกรอกไปในไฟล์ Excel ท่านจะได้รับ Excel นี้จากไหนนะคะท่านเปิดไปที่อ e ีเมลของท่านที่ท่านได้แจ้งมาให้กับทางเรานะคะตามแบบฟอร์ม Google Form s, ที่เรากําหนดส่งภายในวันที่1สิงหาคมนั้นนะคะกดเข้าไปในอ e ีเมลนั้นค่ะแล้วท่านก็จะเจอนะคะว่าไฟล์ Excel ที่ท่านได้รับเนี่ย เป็นรูปร่างลักษณะแบบใดนะคะถ้าเกิดว่าท่านไม่สามารถเปิดได้หรือทางเราส่งไปให้ผิดหน่วยงานนะคะรีบติดต่อมาที่อีเมล network s djob gmail com พร้อมระบุชื่อหน่วยงานในอีเมลและข้อขัดข้องนะคะหรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์02-141-6502นอะคะอย่างแรกเลยนะคะท่านกดไปที่อีเมลที่ท่านได้รับนะคะแล้วก็เปิดไปที่ Excel Excel ก็จะอยู่ใน google drive นะคะ mm hmm. เมื่อท่านแก้ไขอะไรก็ตามค่ะ mm hmm. มันจะเซฟโดยอัตโนมัติ mm hmm. โดยที่ท่านไม่จำเป็น mm hmm. ต้องไปคลิกเซฟอะไรเลยนะคะ mm hmm. ทีนี้ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มอยากให้ท่านทุกท่านลองตรวจสอบดูนะคะว่าไฟล์ที่ท่านได้รบะะับค่ะมีครบทั้งหมด4ชิ้นหรือเปล่านะคะก็ดูได้จากด้านล่างนี้นะคะแท็บด้านล่างหน้าแรกเป็นหน้าข้อมูลเครือข่ายหน้าที่2เป็นข้อมูลเครือข่ายกับการติดตาม หน้าที่3เป็นข้อมูลเครือข่ายเพิ่มเติมและหน้าที่4ี่นะคะสรุปข้อมูลอันนี้จะขยายให้ท่านซูมเอาให้ท่านเห็นนะคะว่ามันลักษณะประมาณนี้นะคะหน้าแรกหน้าที่2ประมาณนี้นะคะแล้วท่านจะเช็คได้อย่างไรว่าท่านได้รับไฟลอย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะดูที่ชื่ออำเภอนะคะว่าตรงตามกับอำเภอที่จังหวัดของหน่วยงานท่านตั้งอยู่หรือไม่นะคะ อันนี้ที่สามก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะที่สี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะท่านจะเห็นได้ว่ามันจะมีสองสีเนาะจะมีสีส้มแล้วก็สีขาวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าอ่อนนะคะทั้งหมดเลยทุกหน้าก็จะมีสีส้มแล้วก็สีขาวเนาะให้ท่านกรอกข้อมูลเฉพาะพื้นที่สีส้มเท่านั้นนะคะสีอื่นท่านไม่ต้องกรอกเลยนะคะ เพราะว่าเราได้เซตฟอร์มูล่าเซตสูตรไว้แล้วนะคะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรยังไงท่านเกรอกแต่สีส้มเท่านั้นนะคะอันแรกท่านก็กรอกเป็นข้อมูลเบื้องต้นตามใบสมัครเลยนะคะในส่วนนี้นะคะวันเดือนปีเกิดให้ท่านกรอกข้อมูลตามตัวอย่างด้านบนนะคะเช่นถ้าเกิดวันที่3เดือนธันวาคมพศ2530เนี่ย ท่านก็กรอกไปเลยว่า03 12 25 30นะคะระบบก็จะคำนวณอายุให้กับท่านโดยอัตโนมัตินะคะนับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมซึ่งเป็นวันสุดท้ายของการรับสมัครฉะนั้นเราก็จะทราบได้ว่าเครือข่ายอายุเท่าไหร่แล้วท่านก็กรอกในทุกๆช่องเลยนะ หลังจากที่ท่านได้กรอกข้อมูลครบเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้รูปร่างลักษณะของไฟล์เป็นลักษณะนี้ท่านจะเห็นได้ว่าระบบก็จะได้สรุปไว้เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของอายุเนี่ยมันอาจจะเกินไปบ้างแต่ถ้าท่านมีความกังวลใจเนาะท่านสามารถที่จะคลิกตรงนี้นะคะกด s h t นะคะแล้วก็ลากลงมานะคะแล้วก็กด Delete ในคีย์บอร์ดไปเลยนะคะ ทีนี้ท่านก็จะได้อายุสูงสุดนะคะแล้วก็อายุเฉลี่ยที่ถูกต้องนะคะในส่วนอื่นๆที่เป็นเซลล์อื่นนะคะที่เหลืออยู่ท่านไม่ต้องทําอะไรทั้งสิ้นนะคะปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะคะในหน้าแรกที่หน้าที่สองค่ะท่านจะเห็นว่าข้างหน้าตรงสีขาวเนี่ยมันก็จะลิงก์กับข้อมูลแรกที่ท่านได้กรอกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะในหน้านี้เป็นข้อมูลเครือข่ายกับการติดตามเนาะเราก็จะเน้นไปที่ คำถามที่เกี่ยวข้องกับคําถามของอำเภอในจังหวัดที่เครือข่ายสามารถติดตามได้นะคะด้านบนเนี้ยก็จะบอกอำเภอนะคะต่างๆทีนี้ท่านให้ท่านดูนะคะว่าสมมุตินาย X คนแรกเนี่ยสามารถที่จะติดตามที่ไหนได้บ้างท่านก็เลือกตามนั้นเลยค่ะสมมุติท่านสามารถติดตามได้สองที่เนาะ มันก็จะขึ้นเลขหนึ่งนะคะด้านล่างของชื่อนั้นเลยมันก็จะคำนวณให้นะคะว่าท่านท่านแรกเนี่ยสามารถที่จะติดตามเยาวชนที่ปล่อยตัวไปแล้วในที่เกาะลันตาแล้วก็ลำทับนะคะเช่นเดียวกับท่านอื่นค่ะท่านก็คลิกไปเลยติดตามได้นะคะสมมุติว่านะคะถ้าเกิดท่านคลิกพลาดทำยังไงท่านท่านก็คลิกไปที่เซลล์นั้นนะคะแล้วก็กด d e l ลิ e เลย เท่านี้ค่ะท่านก็จะสามารถที่จะลบได้นะคะหลังจากที่ท่านกรอกแล้วนะคะข้อมูลที่ท่านจะได้ก็จะประมาณนี้นะคะทีนี้เนี่ยอยากให้ท่านได้ลองสังเกตนะคะท่านก็จะเห็นได้ว่าตรงสีแดงก็จะเป็นการรวมข้อมูลด้านบนนะคะจำนวนเกิขายที่ตามได้แต่ละอำเภอทั้งหมดนะคะด้านล่างนะคะก็จะเหมือนกัน ตัวสีแดงก็จะเป็นจำนวนเดียวกันเนาะส่วนบริเวณนี้ค่ะก็จะเหมือนเป็นทำสรุปให้ท่านนะคะแต่จริงๆแล้วมันอาจจะระบบมันอาจจะมีรวนบ้างนะคะบางทีก็อาจจะไม่ตรงทีนี้ท่านไม่ต้องกังวลนะคะว่าสรุปเนี่ยมันผิดพลาดไปหรือเปล่านะคะเดี๋ยวทางเราจะเช็คให้นะคะว่ามันถูกต้องหรือไม่นะคะท้ายที่สุดแล้วเมื่อท่านกรอ,อกข้อมูลมาเราก็จะเช็คไปแต่และรายชื่อรายชื่อเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะดูแค่สรุปข้อมูลเท่านั้น ไปที่หน้าสามพันค่ะทีนี้ท่านก็จะเห็นนะคะเช่นเดียวกเช่นเดียวกันเลยว่าตรงเนี้ยก็จะเด้งจากหน้าแรกถ้าท่านจะแก้ไขอะไรตรงนี้นะคะท่านก็ต้องแก้ไขหน้าแรกเท่านั้นนะคะในหน้านี้ก็จะเป็นข้อมูลเครือข่ายเพิ่มเติมนะคะเมื่อท่านทราบหากว่าท่านทราบนะคะว่าเครือข่ายที่ผ่านการอบรมแล้วเนี่ยเขามีบทบาทหน้าที่เพิ่มเติมในชุมชนแล้วก็ในหน่วยงาน,นในภาครัฐเนี่ยท่านก็สามารถที่จะ คลิกให้เราได้นะคะเพราะว่าเป็นข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับเราจะได้เก็บเป็นข้อมูลนะคะถ้าเกิดว่าท่านทราบนะคะท่านก็กดใช่หรือไม่ใช่เลยแต่ถ้าเกิดท่านไม่ทราบก็คลิกไม่ทราบค่ะเทคนิคง,ง่ายๆนะคะสำหรับสมมุติว่าท่านไม่ทราบเลยนะคะท่านก็กดไม่ทราบนะคะแล้วก็คลิกลงมาตรงนี้นะคะแต่หากว่าในแคตตานะคะหรือหัวข้อ ที่เรามีให้นะคะไม่ตรงกับบทบาทหน้าที่อื่นของท่านเครือข่ายนะคะให้ทุกท่านได้กรอกหะ,ะสมุมติว่าใช่นะคะท่านก็กรอกระบ,บุอื่นๆเลยค่ะว่ามีเนื้อหาลักษณะการทํางานอย่างไรนะคะอาจจะเป็นประโยคสั้นๆก็ได้นะคะไม่ต้องยาวมากนะคะหลังจากที่ท่านกรอกแล้วนะคะรูปร่างลักษณะก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะตรงสีฟ้าก็จะสรุปข้อมูลเช่นเดียวกัน,นะคะ่ะ บริเวณที่เหลืออยู่ท่านไม่ต้องไปทําอะไรกับมันทั้งสิ้นนะคะปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะคะาสุดท้ายนะคะมันก็จะตรงบริเวณสีขาวนี่ก็จะสรุปข้อมูลจากทั้งหมด4ชีนแล้วนะคะท่านไม่ต้องทําอะไรกับมันทั้งสิ้นนะคะทีนี้เนี่ยหน้าที่ของท่านคือเกอกที่สีส้มนะคะอกอกตามนี้เลยนะคะหลังจากที่ท่านได้รายงานข้อมูลฐานข้อมูลผู้ขอขึ้นทะเบียนเครือข่ายผู้ติดตามภายหลังปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องอีเมลกลับมาหาเรานะ,ะเลยนะคะเพราะว่า Excel เนี่ยมันได้ลิงก์กับทางอีเมลของเราแล้วเรียบร้อยเราสามารถที่จะดูและตรวจสอบการกรอกข้อมูลของท่านนะคะหลังจากวันนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ให้ท่านแก้ไขข้อมูลใดๆได้อีกแต่ท่านมีสิทธิ์ที่จะเข้ามาดูฐานข้อมูลของท่านเองได้นะคะประโยชน์ของการกรอก Excel นะคะ หนึ่งนะคะเป็นการรวบรวมข้อมูลเครือข่ายไว้เป็นระบบไม่ต้องเปิดหาเอกาสารเพื่อค้นหาเครือข่ายผู้ที่มีความเหมาะสมในการติดตามเด็กเยาวชน 2. นะคะก็เป็นฐานข้อมูลเพื่อการประเมินศักยภาพข,ของเครือข่ายในการติดตามเด็กเยาวชนตัวอย่างเช่นนะคะมีประสบการณ์ในการดําเนินงานด้านอื่นๆกับหน่วยงานของภาครัฐมาก่อนนะคะ 3. นะคะก็ใช้เป็นฐานข้อมูลเพื่อเป็นการพิจารณาการขอขึ้นทะเบียนเครือข่ายเพิ่มเติม หากว่าหน่วยงานไม่มีจานวนเครือข่ายเพียงพอในการติดตามเด็กเยาวชนสําหรับข้อควรระวังนะคะข้อแรกเลยก็คือการกรอกข้อมูลนั้นจะต้องครบถ้วนนะคะแล้วก็กรอกในบริเวณสีส้มเท่านั้นถ้าเกิดมีบริเวณที่สีส้มที่ลงเหลืออยู่เนี่ยท่านไม่จะไปต้องกรอกหรือทําอะไรใดๆเลยนะคะปล่อยไว้อย่างนั้นนะคะข้อ2ก็คือกรอกข้อมูลให้ถูกต้องนะคะข้อที่3อันนี้ค่อนข้างสําคัญมากก็คือกรอกเฉพาะรายชื่อผู้มีคะแนนระดับผ่าน การอบรมเท่านั้นนะคะต้องผ่านการอบรมเท่านั้นนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะไม่ได้มีรายชื่อในฐานข้อมูลของเราดิดขาดข้อสุดท้ายก็คือแนะนำนะคะทุกท่านควรรีบกรอกข้อมูลภายหลังจากการอบรมในท,ทันทีเนื่องจากอะไรนะคะเนื่องจากการกรอกข้อมูลอาจจะใช้เวลามากกว่าที่ท่านคาดคะเนแล้วก็2ก็คือเนื่องจากอาจจะมีข้อติดขัดในไฟล์ของท่านนะคะที่อาจจะต้องการให้กรมเนี่ยให้คำปรึกษาหรือช่วยแก้ไข ซึ่งการดําเนินงานณจุดนี้อาจจะใช้เวลานานนะคะจึงอยากจะให้ท่านรีบกรอกข้อมูลนะคะหลังจากที่อบรมนะคะสรุป 1. ตรวจสอบความถูกต้องของไฟล์ Excel และตรวจสอบทั้ง4ชีตว่ามีครบหรือไม่ 2. กรอกข้อมูลเฉพาะบริเวณพื้นที่สีส้มเท่านั้น 3. หากมีพื้นที่สีส้มเหลืออยู่หลังจากที่ท่านได้กรอกข้อมูลเข้าไปนะคะท่านปล่อยไว้ไม่ต้องดีลีทหรือลบข้อมูลใดๆเลย 4. กรอกข้อมูลและตรวจสอบความถูกต้องของการลงข้อมูลให้ครบทั้ง4ชีต 5. สิ้นสุดวันลงข้อมูลและการแก้ไขในวันที่7กันยายน2 5 6 5 6หากหากท่านมีข้อสงสัยหรือมีข้อขัดข้องติดต่อได้ตามอ e ีเมลและเบอร์โทรศัพท์ตามที่ปรากฏค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการรายงานข้อมูลฐานข้อมูลผู้ขอขึ้นทะเบียนเครือข่ายผู้ติดตามภายหลังปล่อยขอบคุณมากค่ะ